กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาคนหนึ่งมีนามว่าปัตถะ ฐานะมีกินมีใช้ เขามีบุตรชายสองคน คนโตมีนามว่าคันธกะ คนเล็กมีนามว่านันทะ ทั้งสองเป็นเด็กฉลาดรู้ความ สามารถช่วยแบ่งเบาภาระงานของบิดาได้หลายอย่าง แต่แล้ว1 ปีถัดมา มารดาของทั้งสองก็เสียชีวิต และหลายปีต่อมา ปัตถะผู้เป็นบิดาก็ได้แต่งงานใหม่ แน่นอนว่าภรรยาใหม่ของบิดานั้นอิจฉาเด็กน้อยทั้งสอง และก็เป็นอย่างที่คิด ในไม่ช้า นางก็เริ่มใช้เด็กชายที่น่าสงสาร ให้ทำงานทุกอย่าง ส่วนเรื่องอาหารการกิน ข้าวที่กินเหลือหลังจากนำไปตากแห้งก็จะใช้ต้มให้กับคันธกะและนันทะได้กิน น่าเศร้าใจ แม้แต่ผักดีๆสักชิ้นสองชิ้น ทั้งสองพี่น้องก็ยังไม่มีโอกาสได้ริมรอง เรื่องราวเลวร้ายลงเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุด นางก็ลงมือทุบตีเด็กน้อยผู้น่าสงสารทั้งสอง และเมื่อพวกเขาร้องไห้ นางก็จะบ่นต่อปัตถะถึงความไม่เชื่อฟังและความดื้อรั้นของพวกเขา ดังนั้นปัตถะที่ฟังความข้างเดียวจึงโมโหมาก และสั่งลงโทษกักบริเวณบุตรชายทั้งสองในห้องที่มืดและแคบ ในตอนนี้สองพี่น้องมีอายุมากพอที่จะรู้ความแล้ว ในที่สุด ทั้งสองก็เห็นพ้องต้องกันว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องหาทางแก้ไข นันทะมองผู้เป็นพี่ก่อนเอ่ยว่า ข้าเบื่อเต็มทน อาหารนี้แย่ยิ่งกว่าอาหารของเด็กรับใช้ซะอีก เรากินมันมาตลอดจนร่างกายของเราซูบผอมขนาดนี้ เราควรหนีไปจากที่นี่เสีย และหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเราเอง พี่ก็คิดเช่นนั้น แต่อย่าให้ความเสียใจชั่วครู่มาทำร้ายตัวเรา น้องเอ๋ย จำที่ท่านแม่บอกเราได้หรือไม่ โลกภายนอกไม่ได้จะทำสิ่งใดก็ได้ตามอำเภอใจ อยู่ที่นี่หากว่าท้องว่างก็ยังมีเศษอาหารเอาไว้ให้กิน แต่ข้างนอกเกรงว่าแม้แต่เศษอาหารก็จะไม่มีให้กิน หากตัดสินใจจะไปจริงเช่นนั้นก็กินให้อิ่มท้องเถิด เมื่อได้ฟังคำพูดของผู้เป็นพี่ นันทะก็รีบกินข้าวต้ม และหลังจากนั้นในตอนดึก ทั้งสองก็แอบหนีออกมา สองพี่น้องเดินทางผ่านดินแดนที่แห้งแล้งมาระยะหนึ่งแล้ว ในช่วงบ่าย พวกเขาหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่และนั่งลงเพื่อพักผ่อน โดยความบังเอิญ มีนกเอี้ยงสาลิกาสองตัวบินผ่านมาเกาะกิ่งไม้ และเริ่มโต้เถียงกันว่า ใครคือผู้ที่เป็นเลิศที่สุด เจ้านกโอหัง ข้าต่างหากที่เป็นเลิศ ข้าไม่เคยได้ยินว่าใครโอหังเช่นเจ้ามาก่อน นกเอี้ยงสาลิกาตัวแรกพยายามบินและกระโดดไปให้ถึงกิ่งที่สูงกว่าเดิม เหลวไหลทั้งเพ เจ้าเป็นเลิศตรงไหน น่าขันนัก เนื้อของข้าสามารถทำให้ผู้ที่กินเข้าไป กลายเป็นราชาอยู่เหนือมวลมนุษย์ได้ ข้าต่างหากที่เป็นเลิศ นกเอี้ยงสาลิกาอีกตัวเอ่ยตอบทันควัน เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ สองพี่น้องก็มองหน้ากัน พวกเขาไม่เคยเห็นนกพูดได้ นี่มันวิเศษมากจริงๆ ทั้งสองหยิบเอาก้อนหินมาถือไว้หลายก้อนและเล็งไปพร้อมกัน ก่อนจะขว้างออกไปอย่างแม่นยำ ทำให้นกทั้งสองตัวจบชีวิตพร้อมกันทันที คันธากะและนันทะนั้นรักกันมาก ทั้งสองเกี่ยงกันว่า ใครจะได้กินนกสาลิกาตัวที่สอง เพราะต่างฝ่ายต่างต้องการให้อีกฝ่ายได้มีชีวิตที่ผาสุก แต่สุดท้ายนันทะผู้เป็นน้องก็พูดว่า ท่านพี่ อย่ามัวแต่เสียเวลาอีกเลย ท่านอายุมากกว่าข้า ย่อมต้องรักษาสิทธิ์ของท่านเอาไว้ เพราะโชคชะตาของท่านได้เกิดก่อน แม้ว่าทั้งสองจะยังไม่ปักใจเชื่อจริงๆ ว่าการที่กินนกสาลิกาเข้าไป จะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งกลายเป็นราชาได้ แต่เมื่อได้ฟังดังนั้น คันธากะจึงกินนกสาลิกาตัวที่สอง และนันทาก็กินนกสาลิกาตัวแรก และทั้งสองก็พากันออกเดินทางต่อทันที แต่เมื่อออกเดินทางมาได้สักพักหนึ่ง ทั้งสองก็พบกับชายชราที่นอนฟุบอยู่ตรงพื้นหญ้า เลือดสีแดงสดไหลออกมาจากศีรษะ การหายใจเข้าออกที่สม่ำเสมอแสดงให้เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่อาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บจึงทำให้สลบไป คันธากะตั้งใจจะพาชายชราไปด้วย พ้นจากป่านี้จะเป็นเมืองอรุณทะ ย่อมต้องมีหมอยารักษาอาการของชายชราได้ แต่ทั้งสามคนจะต้องรีบเดินทางออกจากป่านี้ก่อนพลบค่ำ แต่แล้วนันทะก็ส่งเสียงร้องอย่างตกใจ เมื่อคันธากะถามไถ่ก็ได้ความว่าสร้อยของนันทะนั้นได้หล่นหายไป สร้อยเส้นนี้เป็นสร้อยที่มารดาทำให้สองพี่น้องคนละเส้น และมันสำคัญกับทั้งสองมาก เมื่อลองขบคิดก็คาดเดาได้ว่าสร้อยอาจจะหล่นไปในช่วงที่ทั้งสองปาก้อนหินใส่นกสาลิกา นันทะตัดสินใจว่าจะรีบกลับไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จึงบอกให้คันธากะล่วงหน้าไปก่อนพร้อมกับชายชรา และแม้ว่าคันธากะจะไม่ยอมทำเช่นนั้น แต่การช่วยชีวิตชายชราก็สำคัญพอๆกัน ทั้งสองจึงแยกย้ายจากกันด้วยเหตุผลนี้ นันทาเดินเท้าอย่างรีบเร่งกลับไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นมีโพรงซึ่งเป็นที่อาศัยของอสรพิษ และมันก็กลับมาพอดี แน่นอนว่านันทาผู้น่าสงสารไม่รู้เรื่องนี้ เขาเดินหาสร้อยคอที่หล่นอยู่จนเข้าไปถึงอาณาเขตของอสรพิษ และมันก็ตอบสนองโดยการสังหารนันทาทันที ในขณะเดียวกัน คันธกะก็เดินทางมาถึงเมืองอรุณทะ เขาพาชายชราไปรักษาตัวกับหมอยา ไม่นานเขาก็ฟื้น คันธกะจึงตัดสินใจจะเดินย้อนกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่อีกครั้งเพื่อตามหานันทะ ในใจเขาเอาแต่คิดว่า น้องชายของเขาเหตุใดยังไม่ตามมา เขาร้อนใจอย่างหาสาเหตุไม่ได้ แต่ทว่าในตอนนี้ ในเมืองนั้นวุ่นวายและเต็มไปด้วยความโกลาหล เนื่องมาจากการจากไปของกษัตริย์ผู้ครองเมือง มีประกาศว่าคนต่างเมืองหากเดินเข้ามาในเมืองแล้ว จะต้องถูกพาไปเพื่อตรวจสอบที่มา ด้วยเหตุนี้จึงมีทหารจากราชสำนักเข้ามาที่โรงหมอ และสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดออกไปจากที่นี่ เหล่าทหารหายไปในห้องที่ชายชรานอนอยู่พักใหญ่ๆ หลังจากนั้นทั้งหมดก็เดินออกมาและประคองชายชราออกมาด้วย แต่แล้วเหล่าทหารที่เหลือก็คุกเข่าลง ทำความเคารพคันธกะ ชายหนุ่มอึ้งไป ด้วยความตกใจเขาจึงรีบคุกเข่าลงและก้มศีรษะจรดพื้น เพื่อทำความเคารพกลับทันที หนุ่มน้อยลุกขึ้นเถิด ถึงเจ้าจะก้มศีรษะอยู่ทั้งวัน ทหารพวกนี้ก็ยังคงเคารพเจ้าอยู่เช่นนี้ ชายชราเอ่ยเสียงเบา ถึงแม้สีหน้าจะดูซีดไปเพราะอาการบาดเจ็บยังไม่หายดี แต่น้ำเสียงก็แฝงไปด้วยความอารีที่มีต่อคันธกะ ขออภัยด้วย ข้าเพียงแต่ตกใจกับการกระทำที่กระทันหันเช่นนี้ ว่าแต่เหตุใดคนเหล่านี้จึงต้องเคารพข้าด้วย คันธกะยังคงไม่เข้าใจ เขาเอ่ยถามออกไปด้วยสีหน้าของคนซื่อ และนั้นยิ่งทำให้ชายชราอมยิ้มด้วยความเอ็นดู ก่อนเอ่ยออกมาอีกครั้งว่า มากับเราสิ แล้วเจ้าจะได้คำตอบของเรื่องราวทั้งหมด ต้องขออภัยท่านด้วย ข้าคงต้องปฏิเสธการเชื้อเชิญนี้ น้องชายของข้าที่เดินทางออกมาด้วยกันยังไม่กลับออกมาจากป่าลึก ข้าคงต้องรีบกลับไปดูเขา คันธกะปฏิเสธ นั่นทำให้ชายชราชะงักไปเล็กน้อย สีหน้าของเขาดูครุ่นคิดถึงบางสิ่ง ก่อนหันไปกระซิบบอกกับคนที่กำลังพยุงเขาอยู่ และไม่นานทหารบางส่วนก็ลุกออกไป ไปเถิด เจ้าไปกับเรา ส่วนหน้าที่การตามหาน้องชายของเจ้า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาเถิด คันธกะไม่ได้ตอบตกลง แต่เขาก็เดินตามชายชราไปแต่โดยดี บรรยากาศรอบตัวของชายชรานั้นทำให้คันธกะไม่กล้าเอ่ยปฏิเสธออกไปอีก หลายวันผ่านไป คันธกะก็ได้ทราบข่าวจากเหล่าทหารว่า นันทะน้องชายของเขาเสียชีวิตแล้ว แม้ไม่พบร่าง แต่รอยเลือดใต้ต้นไม้ใหญ่ก็พอจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ การสูญเสียที่คาดไม่ถึงทำให้ชายหนุ่มเสียใจมาก เขาเอาแต่ร่ำไห้และกล่าวโทษตนเองอยู่อย่างนั้น ที่เป็นสาเหตุให้น้องชายของตนต้องจากไป คันธกะในตอนนี้ไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดาอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่ติดตามชายชรากลับมาเขาก็พบว่า แท้จริงแล้วชายชราที่ตนตัดสินใจช่วยเหลือ คือกษัตริย์ของเมือง ด้วยเหตุผลบางอย่าง พระองค์จึงหมดสติอยู่ในป่า และด้วยเหตุนี้ทั้งเมืองจึงโกลาหล หลังจากนั้นชายชราที่ตอนนี้เป็นกษัตริย์ ก็แต่งตั้งให้คันธกะเป็นโอรสของตน และพร้อมที่จะดูแลชายหนุ่มให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากทราบมาว่าสองพี่น้องต้องหนีออกจากบ้านมาด้วยสาเหตุอะไร ดังนั้นแล้วชีวิตของคันธกะในตอนนี้จึงเปรียบเสมือนได้เกิดใหม่ แต่ทว่าในใจของคันธกะนั้นยังคงเศร้าโศกและคิดโทษตนเอง กล่าวถึงหลายวันก่อนหน้านี้ มีนักบวชชายและนักบวชหญิงสองคนเดินทางเข้าไปในป่า แน่นอนว่าทั้งสองจะต้องเดินทางผ่านต้นไม้ใหญ่ และทันใดนั้น นักบวชอีกคนก็สังเกตเห็นอสรพิษสีดำทะมึนกำลังเลื้อยลงมาจากกิ่งของต้นไม้อย่างช้าๆ สายตาของมันวาวโรจน์คล้ายกับว่ากำลังรอตะครุบเหยื่อตรงหน้า แต่นักบวชทั้งสองก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด พวกเขาคนหนึ่งเดินผ่านใต้ร่มไม้เพื่อตักเอาน้ำที่ผุดไหลออกมาจากรากไม้ และดื่มกินกันกระหาย แต่แล้วเขาก็ได้พบกับนันทะที่นอนสิ้นใจอยู่ใต้ร่มไม้ โดยที่ไม่ต้องสืบ สาเหตุการเสียชีวิตของชายหนุ่มตรงหน้าต้องมาจากอสรพิษตัวนี้เป็นแน่ แต่ทว่าร่างกายของชายหนุ่มกลับไม่ได้ซีดคล้ำหรือไร้สีเลือดแต่อย่างใด เขายังคงเหมือนกับคนปกติที่นอนหลับ เพียงแต่เขาหมดลมหายใจไปแล้วก็เท่านั้น ตาเฒ่า หากเจ้าคิดว่าตนเองเก่งกาจนักละก็ พิสูจน์ด้วยการชุบชีวิตเด็กหนุ่มคนนี้สิ อายุเพียงนี้ก็ต้องมาด่วนจากไปช่างน่าสงสาร นักบวชหญิงเอ่ยออกมา ในตอนแรกนักบวชชายปฏิเสธ แต่เมื่อนักบวชหญิงเริ่มพูดจาเยาะเย้ยเขา โดยบอกว่าความเก่งกาจที่เขาพร่ำบอกเป็นเพียงการเสแสร้ง เขาจึงตอบไปอย่างโกรธว่า ถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ แต่ข้าสามารถสั่งให้คนที่มีอำนาจในการชุบชีวิตทำสิ่งนี้ได้ ครั้นแล้วก็ให้นักบวชหญิงนำน้ำจากขันทองเหลืองเทลงไปที่ตาน้ำ ทันใดนั้นเอง น้ำทุกหยดที่ไหลลงไปในตาน้ำก็ทำให้ตาน้ำเหือดแห้ง เอาละ กลับกันเถิด แล้วเจ้าจะได้เห็นสิ่งที่เจ้าไม่เคยเห็นมาก่อน นักบวชชายกล่าวและพยุงร่างอันไร้วิญญาณของนันทะกลับไปด้วย เมื่ออสรพิษพบว่าตาน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่เหือดแห้ง ลำตัวของมันก็ค่อยๆแห้งกรอบ ราวกับเป็นเศษกิ่งไม้ สิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและน่าสยดสยอง หลายวันถัดมา ที่หน้าบ้านของนักบวชชาย ก็ปรากฏร่างของอสรพิษ มันเลื้อยอย่างเชื่องช้าราวกับว่าใกล้สิ้นลมหายใจเต็มที เพราะตาน้ำที่เหือดแห้งนั้นเปรียบได้กับชีวิตของมัน ในตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มเหี่ยวเฉา และหากยังไม่ได้รับการแก้ไข ชีวิตของมันก็คงต้องจบลงเช่นกัน นักบวชชายยิ้มมุมปาก เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้ไม่มีผิด อสรพิษบอกเขาว่ามันจะยอมทำทุกอย่างที่เขาต้องการ หากคืนตาน้ำกลับไปให้มัน ดังนั้นนักบวชชายจึงยื่นข้อเสนอให้มันพาชีวิตของนันทะกลับคืนมา ไร้ซึ่งการปฏิเสธ อสรพิษรับคำ มันพาร่างที่ใกล้ไร้วิญญาณของมัน ไปขดอยู่รอบตัวนันทะ ไม่นานนักแผ่นอกของชายหนุ่มก็กระเพื่อม เป็นสัญญาณว่าเขากลับมาหายใจอีกครั้งแล้ว และเมื่อนันทะฟื้นขึ้นมา สิ่งแรกที่เขาคิดได้หลังจากกล่าวขอบคุณสองนักบวชก็คือคันธกะ เขาเกรงว่าพี่ชายจะต้องเป็นห่วงตนเอง จึงรีบออกเดินทางทันที แต่เพราะเพิ่งฟื้นขึ้นมาและความหุนหันพลันแล่น นันทะจึงไปผิดทาง เขาดันด้นเดินทางอย่างมีจุดหมาย ทว่ากลับไปไม่ถึงจุดหมาย และที่น่าเศร้ายิ่งกว่า คือเขาเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คันธกะอยู่ที่ใด ค่ำลงเรื่อยๆ นันทะไม่มีเงินเลยสักกหาปณะ ชายหนุ่มกำลังลำบากในการหาอาหารกินประทังความหิว แต่แล้วเขาก็มองเห็นหญิงชราท่าทางใจดีกำลังเลี้ยงแพะ เขาจึงถามนางว่า แม่ท่าน หากท่านจะกรุณาแบ่งปันอาหารให้ข้าสักมื้อ วันรุ่งขึ้นข้าจะตอบแทนท่านโดยการต้อนแพะเหล่านี้ให้กับท่านหนึ่งวัน หญิงชาราเห็นด้วยกับเรื่องนี้ เพราะนางเองก็แก่แล้วเดินเหินไม่สะดวกนัก หากได้พักสักวันก็คงจะดี หญิงชราเชิญนันทาไปที่บ้าน และนันทาก็พบว่านางมีใจอารีและยังมีอัธยาศัยที่ดี นางให้ความช่วยเหลือมากกว่าที่เขาขอเสียอีก แต่ในใบหน้าที่ดูเป็นมิตรนั้น กลับแฝงไปด้วยความโศกเศร้า ดังนั้นเขาจึงถามนางออกไปเผื่อว่าตนเองจะสามารถช่วยเหลือนางได้ และเขาก็ได้คำตอบว่า ในเมืองนี้เกิดโรคระบาด บุตรชายของข้าคือหนึ่งในผู้ที่เคราะห์ร้าย โรคระบาดนี้ไม่ทราบที่มาและสาเหตุ ในทุกๆ3 วัน จะต้องมีชายหนุ่มจากไปตอนพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้า หญิงชราตอบกลับทั้งน้ำตา เหตุใดจึงไม่มีใครที่จัดการกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเล่า แล้วก่อนที่ชายหนุ่มจะหายไปเกิดสิ่งใดขึ้นก่อนหรือไม่ เขาเอ่ยถามอีก ชายหนุ่มทุกคนจะหายตัวไปอย่างเงียบๆ ก่อนจะพบร่างของทุกคนที่หน้าผาท้ายหมู่บ้าน ทุกคนต่างก็พยายามแล้ว แต่หนึ่งในผู้ที่อาสาหาต้นตอกลับจากไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน กษัตริย์เองก็ทรงประกาศว่าจะยกพระธิดา ให้แต่งงานกับผู้ที่สามารถไขปริศนาได้ แต่ทว่าก็ไม่มีใครกล้ายอมเสี่ยงชีวิตเลย ในตอนนี้ทุกคนได้แต่เฝ้ารอความช่วยเหลือจากต่างเมือง หญิงชราผู้น่าสงสารกล่าวพร้อมกับร้องไห้อย่างขมขื่น เพราะไม่มีใครกล้าที่จะเสียสละ และกษัตริย์เองก็ไม่มีโอรส ดังนั้นจึงทำได้แต่ส่งสารขอความช่วยเหลือจากเมืองใกล้เคียง แต่การช่วยเหลือก็ย่อมมีการรอคอย แต่ในระหว่างที่รอคอยก็มีคนจากไปทีละคน นั่นเป็นสิ่งที่ทำใจได้ยากจริงๆ อย่าร้องไห้เลย ท่านมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อต่อข้า ข้าสัญญาว่าจะช่วยท่าน เพียงแต่ข้าต้องการอาวุธสักอย่างที่จะสามารถนำติดตัวไปด้วยเพื่อป้องกันตัว นันทะเอ่ยออกไป หากเขาช่วยเหลือทุกคนสำเร็จ ไม่แน่ว่าการตามหาพี่ชายอาจจะง่ายขึ้น ในช่วงบ่ายแก่ๆของวัน หญิงชราเตรียมอาหาร และนันทะก็กินอาหารจนอิ่มท้อง นางนำกริชเล่มหนึ่งให้นันทะเอาไว้ติดตัว และเมื่อทุกอย่างพร้อม นันทะก็ออกเดินทางไปยังผาท้ายหมู่บ้านทันที เมื่อมาถึงหน้าผา นันทะก็สังเกตเห็นว่าที่ตรงนี้มีโพรงเล็กน้อยเต็มไปหมด ไม่ทันที่เขาจะได้คิดอะไรมากนัก ก็มีสิ่งหนึ่งปรากฏตัวขึ้น มันคืออสรพิษตัวยาวดูคล้ายกับอสรพิษที่เขาเจอใต้ต้นไม้ใหญ่ เพียงแต่อสรพิษตัวนี้ตัวใหญ่กว่ามาก ตอนนี้มันจ้องมองนันทะ ดวงตาที่วาวโรจน์ของมันดูราวกับว่าต้องการเอาชีวิตของเขา ไม่ทันได้ตั้งตัว มันพุ่งตรงมาตรงที่นันทะยืนอยู่อย่างรวดเร็ว นันทะอาศัยจังหวะหลบได้ทัน แต่เขาก็พลาดไป ร่างของเขาชนกับผาหิน และนั่นทำให้เขามีบาดแผล เลือดสีแดงนั้นไหลเปื้อนชุดและกริชที่ได้มาจากหญิงชรา แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ด้านข้างของเขาเป็นหน้าผา มองลงไปไม่เห็นพื้นด้านล่าง เขาลองเอาขาเขี่ยก้อนหินใหญ่ให้ตกลง ทว่ามันกลับหายไปในม่านหมอกนั้น แต่แล้วนันทาก็นึกได้ว่าเขามีกริชที่ได้มาจากหญิงชราอยู่ แม้ไม่รู้ว่ากริชเล่มเล็กเล่มนี้จะสามารถช่วยอะไรเขาได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยก็ลองเอามันออกมาเพื่อป้องกันตัวสักหน่อยก็ยังดี ทางด้านอสรพิษที่ได้กลิ่นคาวเลือดก็ยิ่งทำให้มันคลุ้มคลั่ง มันหันมาทางนันทะและตรงเข้ามา ในตอนนี้นันทะหนีไปทางไหนไม่ได้แล้ว หากขยับตัวเพียงนิด เขาอาจจะต้องตกลงไปด้านล่างหน้าผานี้แทน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจยกกริชขึ้นมาแล้วขว้างมันออกไป เหมือนโชคจะเข้าข้าง เมื่อกริชเล่มนั้นปักลงไปที่ตัวของอสรพิษ และดูเหมือนมันจะเจ็บปวดมาก บาดแผลรอบๆกริชนั้นค่อยๆกลายเป็นสีดำคล้ำ แต่ไม่ใช่เพราะกริช แต่เป็นเลือดของนันทานั่นเอง เพราะเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดังนั้นแล้วเลือดของเขาจึงสามารถจัดการกับอสรพิษได้ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เมื่อเหตุการณ์คลี่คลายลง ความเหนื่อยล้าจึงทำให้นันทะสลบไป เช้าวันต่อมามีพรานป่าคนหนึ่งมีนามว่าวันลบเข้ามาล่าสัตว์ในป่า และบังเอิญมาเจอนันทะนอนหมดสติอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นข้างๆของนันทะก็คืออสรพิษที่นอนแน่นิ่ง ความโลภเข้าครอบงำ พรานเจ้าเล่ห์เอามีดตัดหัวของอสรพิษ ซ้ำร้ายยังขโมยเอาสร้อยคอของนันทะไปด้วย โดยเหตุนั้นวันลบจึงลากร่างของนันทะที่ยังสลบสลายไม่ได้สติไปซ่อนไว้ที่บ่อดินเหนียว เพื่อไม่ให้ใครมาเห็น ส่วนวันลบพรานเจ้าเล่ห์ก็เอาศีรษะอสรพิษไปถวายแก่กษัตริย์ เพื่ออ้างสิทธิ์ในการแต่งงานกับพระธิดา แม้ว่ากษัตริย์จะทรงสงสัยว่าทุกอย่างดูจะเกินจริงไปบ้าง เพราะพระองค์ไม่ทรงเห็นตามเนื้อตัวของวันลบมีบาดแผลใดๆเลย การต่อสู้กับอสรพิษตัวยักษ์เช่นนี้ ย่อมต้องมีบาดแผลบ้างไม่มากก็น้อย แต่วาจาที่ทรงลั่นออกไปแล้วก็ไม่สามารถคืนคำได้เช่นกัน ในขณะเดียวกัน ทหารรับใช้ก็เข้ามาแจ้งว่า ขบวนเสด็จของเจ้าชายจากต่างเมืองที่ส่งสารไปขอความช่วยเหลือได้มาถึงแล้ว และทันทีที่เจ้าชายเดินเข้ามาและแนะนำตนเอง เขาก็ต้องประหลาดใจ ที่เห็นพรานล่าสัตว์ยืนอยู่พร้อมกับหัวของอสรพิษ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากยิ่งกว่าก็คือสร้อยคอที่ชายคนนั้นใส่อยู่ ใช่แล้ว เจ้าชายองค์นี้ก็คือคันธกะนั่นเอง เขาไม่เคยล้มเลิกความพยายามในการตามหานันทะ และการได้พบสร้อยคอของน้องชายทำให้เขาดีใจจนแทบเสียสติ และเมื่อถามไถ่เรื่องราวแล้ว คันธกะก็โมโหมาก เขาไม่เชื่อว่าพรานเจ้าเล่ห์คนนี้จะเป็นผู้สังหารอสรพิษ เขาเอ่ยออกไปว่า ทูลฝ่าบาท ที่คอของเขามีสร้อยคอซึ่งเป็นของน้องชายเรา เราทั้งสองมีเหตุให้ต้องแยกจากกัน เราตามหาน้องชายของเรามาโดยตลอด และวันนี้สร้อยคอซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของเขาก็มาอยู่ที่คอของชายคนนี้ คันธกะเอาสร้อยอีกเส้นให้กษัตริย์ดู แม้วันลบจะเถียงยังไงทว่าคันธกะก็เรียกร้องให้มีการพิสูจน์เรื่องนี้ ในตอนนั้นช่างปั้นหม้อที่มาตักดินเหนียวจากบ่อ ก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบชายหนุ่มรูปงาม นอนไร้สติแต่ยังหายใจอยู่ ร่างของเขาซ่อนอยู่ใต้ดินเหนียวเนื้อตัวมอมแมมทั้งยังมีบาดแผลหลายที่ พวกเขาตัดสินใจพาชายคนนั้นกลับบ้าน และเมื่อชายหนุ่มฟื้นขึ้น เขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ช่างปั้นหม้อฟัง นันทาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนเองไปอยู่ที่บ่อดินเหนียวได้อย่างไร มันเป็นเรื่องยากอยู่บ้างที่จะเชื่อคำพูดที่ไร้ซึ่งพยานหลักฐาน แต่ทว่าเรื่องราวของนันทาก็ได้รับการพิสูจน์ด้วยข่าวการอภิเษกของพระธิดากับพรานป่า ผู้ซึ่งฆ่าอสรพิษจนเป็นที่โจษจันว่าเก่งกาจและยังกล้าหาญ นันทะไม่รอช้า รีบตรงไปยังพระราชวังทันที แต่น่าเสียดายที่คนธรรมดาเช่นเขาจะเข้าไปในพระราชวังนั้นเป็นเรื่องที่ยาก ในเวลานี้ นางปัญจรีธิดาของกษัตริย์กำลังเดินเล่นอยู่ในอุทยานด้วยความเศร้าหมอง นางไม่อยากแต่งงานกับพลานวัลลภแต่ก็ไม่สามารถขัดบัญชานี้ได้ ด้วยความเหม่อลอย นางจึงเดินไปที่หน้าประตูวังโดยที่ไม่รู้ตัว และเห็นนันทะกำลังยืนร้องขออยู่กับทหารเฝ้าประตู เดิมทีนางไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก เพราะในทุกวันก็จะมีชาวเมืองมาร้องขอเพื่อก็พบบิดาของนางเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ทว่ากับชายหนุ่มรูปงามคนนี้ เรื่องราวที่เขาเอ่ยมากับทหารเฝ้าประตูทำให้นางนั้นสนใจชายคนนี้ทันที นางปัญจรีสั่งให้ทหารเฝ้าประตูปล่อยตัวนันทะ ก่อนจะสอบถามความเป็นมาของเขา ชายหนุ่มเล่าออกไปตามความเป็นจริง และนั้นยิ่งทำให้นางปัญจรีเห็นถึงหนทางสว่างสำหรับเรื่องนี้ นางจึงเอ่ยออกไปว่า ในค่ำวันนี้จะมีงานฉลองที่ท่านพ่อจัดให้กับเจ้าชายจากต่างเมือง เพื่อเป็นการขอบคุณในไมตรีที่ทรงเดินทางมาไกล ข้าจะพาท่านเข้าไปในงานนี้ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วว่าจะจัดการเรื่องราวนี้อย่างไร นันทะตกลง ในค่ำวันนั้นเขาก็เข้าไปในงานฉลองได้อย่างแนบเนียน ในใจของเขาเฝ้าครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะยืนยันได้ว่าตนคือคนที่ฆ่าอสรพิษโดยไม่มีแม้แต่หลักฐานสักอย่าง งานฉลองกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เจ้าชายต่างเมืองปรากฏตัวขึ้น และทันทีที่ทั้งสองพบหน้ากัน นันทะก็ลืมเรื่องราวทั้งหมดไปชั่วขณะหนึ่ง ใช่แล้ว นันทะได้พบกับคันธากะพี่ชายของเขาแล้ว ภายหลัง นันทะก็ได้ทราบว่า คันธากะส่งคนไปตามหาตนกับช่างปั้นหม้อ แต่ก็ไม่พบ นั่นเกือบทำให้คันธากะถอดใจ แต่แล้วการปรากฏตัวของนันทะในงานฉลอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกินคาดหมายมาก ทำให้คันธากะดีใจจนแทบปิดเอาไว้ไม่อยู่ น้ำตาของชายหนุ่มไหลอาบแก้มอย่างควบคุมไม่ได้ เขาเกือบถอดใจไปแล้วหลายครั้ง แต่สีหน้าของน้องชายที่ผ่านความทุกข์ยากมาด้วยกันทำให้เขาล้มเลิกไม่ได้ที่จะเฝ้าตามหานันทะ ไม่ว่าจะกี่วัน กี่เดือน หรืออีกกี่ปี แต่เมื่อคันธากะประกาศต่อทุกคนว่านันทะคือน้องชายของเขา ก็ทำให้วัลลภหน้าซีดเผือด รู้ชะตากรรมของตนเองแล้วว่า หากไม่สารภาพบาปออกไป ชีวิตนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้หายใจอีก และสิ่งแรกที่กษัตริย์ทำคือส่งพรานเจ้าเล่ห์คนนี้ไปขังเอาไว้ และให้ไปทำงานชดใช้ด้วยการขนหินและทรายเพื่อสร้างกำแพงกั้นหน้าผา แต่นี้ต่อไปจะไม่ต้องมีใครเผชิญกับเรื่องราวร้ายๆเช่นนี้อีก กาลเวลาผ่านไป แน่นอนว่านันทาได้อภิเษกกับนางปัญจรีธิดาเพียงคนเดียวของกษัตริย์ ส่วนคันธากะ หลังจากที่ได้เจอน้องชายแล้ว ความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจของเขาก็มลายหายไปจนสิ้น เขาเดินทางกลับไปยังเมืองอรุณทะ และหลังจากนั้นทั้งสองเมืองก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเป็นต้นมา